สวัสดีชาวกล้วยทุกคนนะจ๊ะ ขออนุญาตติดไมค์สักนิดนึงเนาะ วันนี้มากันแบบว่า ชิลๆกันนะ คือเมื่อกี้เพิ่งถ่ายแบบคอนเทนต์คอนแทคเลนส์ไปกลุ่มเนาะ ลง TikTok นะ ไม่ได้ลง YouTube อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คืออย่างนี้ อยากจะมาแชร์ <coughs> อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับการไปปรึกษาคุณหมอเรื่องเส้นผมให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะ คือเราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็เล็กน้อยสำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกันกับเราอยู่เนาะ คือเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่า เราผมบางมากๆเลยในช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือนอนดึกด้วยสองคือฮอร์โมนที่มันสวิงไม่ปกติเอยอะไรเอยมันก็เป็นเรื่องของภายในที่เราต้องไปดูแลกัน เธอจะเห็นเลยว่าสิวฉันขึ้นบริเวณแบบคางรอบปากนี่เยอะมาก มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่บ่งบอกได้เลยเนาะว่ามันมาจากภายในเกี่ยวกับฮอร์โมน ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปแก้ไขตรงนั้นกันเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เรื่องของเส้นผมอะมันไม่ใช่เรื่องที่รักษากันได้ง่ายๆ อย่างข้อมูลที่เราไปนั่งหาเองค้นหาเองในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นพวกยาที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผมมันเพิ่มขึ้นหรือว่าเออร่วงน้อยลง แต่ว่าเมื่อเราหยุดทานเนี่ยมันก็จะกลับมาร่วงเหมือนเดิมเนาะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ ถาวร เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ หลังจากที่เห็นภาพตัวเองที่มันแบบมันบางขึ้น แล้วมันบางขึ้นเรื่อยๆ จริงๆปัญหาเส้นผมของเราอ่ะมันมีมานานมากแล้ว เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ผมเส้นเล็ก แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้บางขนาดนี้ มันมีอาการคือผมร่วงเยอะขึ้น แล้วเราก็สังเกตตัวเองว่าผมมันบางขึ้นบางขึ้น จนกระทั่งความพีคคือตัดผมสั้น คือต้องบอกก่อนว่าฉันเป็นคนที่ปล่อยผมยาวตลอดเวลา ฉันไม่ชอบให้ตัวเองผมสั้นเพราะรู้สึกว่าน่าจะแก่ขึ้น ก็เลยไว้ผมยาว แล้วการที่ฉันไว้ผมยาวอ่ะฉันก็จะเกล้าผมตลอด ก็คือไม่จริงๆ จริงๆไม่ได้ซีเรียสนะ ถ้าจะมีแบบตัว เอ็ม อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันก็ยังอยู่ในในจุดที่รับได้เนาะ ณ ตอนนี้นะ เออ แต่ว่าพอเราเกล้าผมอ่ะเราก็จะไม่เห็นว่าช่วงบริเวณแสกเราอ่ะมันไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว พอตัดผมสั้นแล้วมันเกล้าไม่ได้อ่ะทุกคน คือ มันแหกจริงๆ คือมันแหกเป็นทะเลแหวกเลยอะแล้วแบบภาพที่เราแปะให้ทุกคนดูอะเป็นภาพที่พี่ในออฟฟิศถ่ายไว้ให้ตอนที่นั่งก้มกินข้าวอยู่ คือความเหี้ยอย่างหนึ่งของนางคือนางก็กวนตีนประมาณนึง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่ได้แบบบูลลี่กันนะทุกคน คือมันเป็นแบบ feel แบบพี่บอกน้อง น้องบอกพี่เมาส์มอย beauty อะไรแบบนี้ ก็คือนางก็บอกว่า บางมากบางมากนี่ก็บอกว่าเฮียบางจริงนี่ก็เลยบอกว่าส่งรูปมาเดี๋ยวจะเอารูปนี้ไป consult กับหมอแล้วความเฮี้ยกว่านั้นคือนางแม่งส่งลงไปในกลุ่มแชทที่แบบมีพี่ๆคนอื่นในออฟฟิศอยู่เนี่ยคือความเฮี้ยของนางแต่ว่าจะบอกทุกคนอย่างนี้นะฉันเป็นคนที่ต่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ self ในเรื่องของเส้นผม body หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นแบบพิมพ์นิยมฉันเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยากให้ทุกคนน่ะที่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะคือ ไม่มั่นใจมันเป็นเรื่องปกติเรื่องผมหน้าสิวหุ่นอ้วนผอมผอมเกินอ้วนเกินน่องใหญ่ขาเล็กเกินมันเป็นเรื่องปกติมากแต่อย่าลืมใช้ชีวิตคือที่จะพูดเนี่ยเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าไม่ได้ไม่กล้าใช้ชีวิตเขินไม่กล้าทำแบบนั้นไม่กล้าทำแบบนี้จะบอกว่าอย่าไปแบบ เทคคำพูดคนอื่นเยอะจนเกินไปหันมาดูแลตัวเองหันมารักตัวเองให้มากขึ้นถ้ารู้ว่าตรงไหนที่เราไม่มั่นใจมากๆเงินคือคำตอบอันนี้พูดตรงๆเลยว่าเงิน not everything จริงๆเข้ามาสู่เรื่องเส้นผมของเราดีกว่าเนาะอย่างที่บอกพอเราเห็นภาพตรงนั้นออกไปแล้วเรารู้สึกว่า มันบางเกินไปแล้วว่าถ้าทิ้งไว้อีกมันก็จะยิ่งบางขึ้นเรื่อยๆแล้วในอนาคตมันอาจจะแบบแหว่งไปเลยทั้งแบบทั้งแสกทั้งกลางหัวก็เลยบอกพี่สาวคนใกล้ตัวเนาะเพราะว่าเรากับพี่สาวคุยกันแทบจะทุกเรื่องประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็บอกเขาว่าเอ้ยเรา เราไม่ไหวแล้วเราจะไปปรึกษาหมอถ้าเกิดมันมีวิธีไหนที่ เราสามารถที่จะคุม budget ได้แล้วก็ได้ผลที่ตรงตามที่เราอยากได้ก็จะทำ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ คลินิกหรือโรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องเส้นผมมันเยอะมากแกแล้วคือ พูดตรงๆก็คือขี้เกียจไปหลายที่แต่ว่าเราจะไปที่เดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าสถานพยาบาลหรือคลินิกแต่ละที่อ่ะมันมีการดูแลหรือใช้วิธีการรักษาหรือเขา trust ในวิธีการเทคโนโลยีที่มันต่างกันวันนี้จะมาพูดถึงคลินิกที่หนึ่งไม่พูดชื่อคลินิกหรือชื่อโรงพยาบาลจนกว่าจะมั่นใจว่าจะทำที่นั่นถึงจะออกมาพูดนะทุกคนคนที่อยากปลูกผมอ่ะมันไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปอยากปลูกผมแล้วเขาจะปลูกให้นะคือมันก็ต้องปรึกษาเป็นเคส by เคสเนาะอย่างเคสของเราตอนที่เราเข้าไปปรึกษาคลินิกที่หนึ่ง อันดับแรกคือก็มีการกรอกข้อมูลปกติทั่วไปแล้วเขาก็จะมีคำถามยิงคำถามที่มันค่อนข้างที่จะลึกขึ้นเช่นมีโรคประจำตัวไหมแพ้ยาหรือเปล่าโรคประจำตัวคือโรคอะไรเกี่ยวกับเลือดไหมเพราะว่า เอ่อบางขั้นตอนการรักษาเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเลือดเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแอลกอฮอล์หรือบุหรี่ก็สำคัญมากต่อการรักษานะรวมถึงตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เครื่องในการที่จะ เอ่อเช็คสภาพเส้นผมของเราว่าผมเราบริเวณท้ายทอยหลังหัวตรงนี้แข็งแรงไหมแล้วเทียบกับตรงกลางตรงเนี้ย มันต่างกันยังไงมันบางกว่าใช่ไหมเส้นผมแบบในหนึ่งกอเนี้ยมันมีแยกออกมากี่เส้นคือโดยปกติทั่วไปแล้วอะทุกคนคนที่มีปัญหาอย่างฉันอย่างเงี้ยฉันมีปัญหาเรื่องแสกตรงกลางแล้วก็ตรงกลางกระหม่อมกลางหัวตรงเนี้ยมันมันเริ่มที่จะเขาเรียกว่ามีเส้นเดียวละทั่วไปแล้วเขาจะมีกันประมาณ สองถึงสาม เส้นสามเส้นนี่คือถือว่าเยอะมากแต่อย่างฉันเนี่ยคือตรงกลางตรงเนี้ยเริ่มที่จะเป็นหนึ่งเส้นแล้วก็เยอะมากๆแล้วด้วยเทียบกับข้างหลังตรงเนี้ยคือข้างหลังเนี่ยยังมีสองเส้นสามเส้นบ้างสองเส้นบ้างหนึ่งเส้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเทียบกับตรงกลางคือตรงกลางคือแบบแหว่งไปเลยทีเนี้ยสิ่งที่เขาแนะนำอ่ะไม่ใช่การปลูกผมเพราะว่าการปลูกผมเนี่ยมันคือการที่ปลูกในบริเวณที่มันไม่มีผมแล้วอย่างเช่นอ่ะฉันมีตัว เอ็ม ตรงนี้ใช่ปะแต่ว่าฉันไม่ได้ concern เขาก็จะเอาเอ่อเส้นผมของเราที่แข็งแรงที่คัดมาแล้วเนี่ยอาจจะบริเวณท้ายทอยมา เติมบริเวณที่มันไม่มีผมตรงนี้แต่ ถามว่าถ้าเราจะปลูกผมโดยการทำแบบนั้นน่ะ ที่แสกของเราได้ไหมคุณหมอเขาบอกว่าเขาไม่แนะนำไม่แนะนำในที่นี้เพราะว่า บริเวณแสกของเราอะในเคสของเรานะมันยังมีเส้นผมอยู่บริเวณด้านข้าง เวลาเขาปลูกผมอะเขาจะปลูกลงลึกเข้าไปถึงเซลล์ที่แบบเซลล์จริงๆเลยอะดังนั้นมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับเส้นรากผมที่มันมีอยู่แล้วทำให้ น้องเขาอาจจะบาดเจ็บแล้วมันอาจจะทำให้ผมบริเวณด้านข้างตรงนี้บางลงหรืออาจจะขึ้นน้อยลงหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่คนไข้อย่างเราต้องรับผิดชอบเองต้องยอมรับตรงนั้นถ้าเราจะปลูกอันนี้คือคลินิกที่หนึ่งนะเขาไม่แนะนำในเรื่องของการปลูกผมเราก็ถามว่าโอเคงั้นมันจะเป็น way ไหนได้บ้างก็มีอีกสองวิธีด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งการทำ พี อาร์ พี หรือว่าสองก็คือการเอาเซลล์ผมเราเนี่ยไปปั่นพูดถึง พี อาร์ พี กันก่อนนะสำหรับคลินิกที่หนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เลือดเราเนี่ยแหละไปปั่นไม่ได้เป็นเลือดคนอื่นนะเขาจะใช้เลือดเราเนี่ยแหละไปปั่นปริมาณเลือดไม่ได้เยอะมากฉันไม่มั่นใจว่ามันแล้วแต่คลินิกหรือเปล่าแต่ว่าที่เนี่ยเขาใช้ประมาณยี่สิบซีซีประมาณนั้นคือตอนแรกที่ได้ยินแค่ยี่สิบซีซีฉันก็จะเป็นลมแล้วเพราะว่าฉันเห็นเลือดเยอะๆแล้วฉันรู้สึกว่าแบบฉันจะแบบฉันจะอ้วกแตกมันก็เป็นวิธีการรักษาอย่างหนึ่งอะเนาะคือเขาก็จะเอาเลือดเราเนี่ยไปปั่นเพื่อที่จะได้เอ่อตัว growth factor ขึ้นมาพอเอาเลือดเราเต็มๆที่เป็นสีแดงอะไปปั่นใช่ป่ะทุกคน ไอตัวที่เราปั่นได้อะมันก็จะมีการแยกชั้นเกิดขึ้นเป็นตัวเลือดที่เขาจะไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็จะเป็นพวกชั้นของ growth factor ที่มันแยกกันมันจะเป็น feeling เหมือนแบบน้ำสีแบบเหลืองๆตุ่นๆนิดนึงอะนั่นแหละเขาจะเอาตัว growth factor เข้มข้นตรงนั้นอะมาฉีดกลับเข้าไปที่บริเวณหนังศีรษะของเราทั่วๆเพื่อให้น้องเนี่ยทำงานและกระตุ้นทำให้เส้นผมของเรามันดูหนาขึ้นฟังชัดๆนะว่า พี อาร์ พี ไม่ได้ทำให้เส้นผมของเราเยอะขึ้นแต่ว่าทำให้หนาขึ้นบริเวณไหนที่น้องเขาบางเขาจะทำให้อ้วนแล้วหนาขึ้นพอได้ยินตอนแรกว่าน้องไม่ได้ทำให้ เส้นผมเราเยอะขึ้น มันก็แอบรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจเนาะ เพราะว่าเราอยากให้ผมเรามันดูเยอะขึ้น เราเองเราก็ไม่มั่นใจว่าการที่ผมเรามันดูอ้วนขึ้นน่ะ มันจะทำให้สิ่งที่เรากังวลรอยแยกที่มันดูชัดเห็นหนังศีรษะขนาดนั้นมันจะ มันจะดีขึ้นจริงๆหรอ เขาก็มีเคสรีวิวเปิดให้เราดูนะว่าแบบมันดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าการทำ พี อาร์ พี อ่ะมันไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ มันมันต้องทำเป็นคอร์ส แต่ว่าบางคนน่ะทำแค่เข็มแรกก็เห็นผลเลยก็มี ซึ่งจริงๆมันขึ้นอยู่กับเคสเนาะ แล้วแต่บุคคล หลักๆแล้วเขาแนะนำให้ทำตั้งแต่ สี่ เข็มขึ้นไป สี่ เข็มเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาการฉีด เช่น เข็มที่หนึ่งถึงเข็มที่สี่เนี่ยห่างกันหนึ่งเดือน เข็มที่ห้ากับเข็มที่หกอาจจะห่างกันประมาณ สาม เดือนถึงหก เดือนเป็นต้นไป อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ซึ่งฉันก็มีคำถามต่อไปว่า แล้วสมมุติว่า ฉีดไป สี่ถึงห้า เข็มแล้ว แล้วเข็มที่หกฉันไม่อยากกลับมา maintain อะ ผลลัพธ์ของฉันอะมันจะ drop ลงไหม คำตอบก็คือ drop ลงแน่นอน มันเป็นการทำที่เขาเรียกว่าไม่ได้ถาวร เธอต้องกลับมา maintain เรื่อยๆ maintain อาจจะปีละสองครั้ง หรือปีละหนึ่งครั้งแล้วแต่ แต่ว่าต้องกลับมา maintain พอฉันได้ยินว่าฉันต้องกลับมา maintain อ่ะ เธอเข้าใจป่ะว่ามันคือเรื่องของเงิน เงินที่เธอต้องเสียไปในแต่ละครั้ง แล้วแต่ละสถานที่เนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไป อย่างที่ที่ฉันไปถามเนี่ย เข็มหนึ่งเนี่ยมันประมาณ เจ็ดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่โปรโมชั่น ถ้าช่วงไหนมีโปรก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนั้น ถ้าช่วงไหนไม่มีโปรก็อาจจะพุ่งไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งเข็ม และหนึ่งคอร์สของเขาก็คือประมาณ สี่ถึงห้า เข็ม อย่างที่บอกมาแล้วแต่โปรโมชั่นจริงๆ หนึ่งคอร์สของเขามันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น สี่ถึงห้าหมื่น ต่อ สี่ถึงห้า เข็ม อันนี้คือหนึ่งคอร์สของเขา และหลังจากนั้นเข็ม maintain เนี้ยก็คือเป็นเข็มที่เรากลายเป็นลูกค้าของเขาแล้วเนาะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ละคนมี budget ไม่เหมือนกันนะทุกคน ก็คือ ใครอยากทำหนึ่งเข็มมาทำครั้งละเข็มครั้งละเข็มก็ต้องเสียในแบบที่เป็นลายเข็มไป หรือใครแบบสนใจทำเป็นคอร์ส จ่ายแบบคอร์สแล้วค่อยมา maintain ทีหลังก็จ่ายเป็นจ่ายเป็นราคาคอร์สไปแล้วก็มา maintain ในราคาที่อาจจะเป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้ว เมื่อซื้อจ่ายเป็นคอร์สปุ๊บก็ได้รับเข็ม maintain ในราคาที่ลดลงมากกว่าคนที่จ่ายเป็นลายเข็มอะไรแบบนี้เนาะ ในใจอ่ะคือไม่อยากทำเลย เพราะว่าอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างถาวรอยากปลูกผม แต่ก็กังวลว่าบริเวณแสกตรงกลางเส้นผมที่มันมีรากผมแข็งแรงอยู่แล้ว มันจะ เลือนลางจางหายเนาะก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ความคิดใช้การตัดสินใจค่อนข้างที่จะสูงมากๆ อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งคือ พี อาร์ พี คือการเอาเกล็ดเลือดเราไปไปปั่นเพื่อได้เซลล์ growth factor เข้มข้นมาแล้วมาฉีดกลับเข้าไปที่บริเวณหนังศีรษะ อ๋อจะบอกว่าตอนที่เขาฉีดตัว growth factor เข้าไปเขาไม่ได้ใช้ยาชานะทุกคนก็คือฉีดฉีดจึ๊กจึ๊กจึ๊กบริเวณทั่วหนังศีรษะเขาบอกว่า feeling มันจะคล้ายๆกับตอนทำเหมือนฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฉันไม่รู้ว่า มันคือมันจะเจ็บขนาดไหน เพราะว่าก็ยังไม่เคยทำเนาะ อันนี้คืออยู่ในช่วงที่แบบก็คือต้องตัดสินใจแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีแบบไปคุยกับคุณหมอที่อื่นด้วยเนาะ ไปเป็นอีกหนึ่งวิธีในการรักษาเส้นผมให้มันหนาขึ้น วิธีการก็คล้ายๆกับ พี อาร์ พี นั่นคือการฉีดเหมือนกัน แต่แหล่งที่มาเนี่ยต่างกัน ตัวนี้เขาเรียกว่าการย้ายเซลล์เส้นผม มันคือการที่เขาคัดเลือกเซลล์เส้นผมที่แข็งแรงที่สุดนำไปปั่น แล้วเขาก็จะได้ตัวที่เรียกว่าสเต็มเซลล์เนี่ยแหละ ฉีดกลับเข้าไปในบริเวณหนังศีรษะรอบๆ เหมือนกับ พี อาร์ พี เลย ฉีดรอบๆแบบนั้นเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้เส้นผมเยอะขึ้น แต่ทำให้หนาขึ้น คือผลลัพธ์มันคล้ายๆกับ พี อาร์ พี เลย การได้มาของเซลล์เส้นผมที่แข็งแรงที่สุด เธอจะต้องโกนผมบริเวณหลังศีรษะของเธอ แล้วเขาก็จะมีการฉีดยาชา แล้วเขาก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ของเขาในการดึงเซลล์เส้นผมออกมา สิ่งสำคัญเลยคืออะไรรู้ไหม เซลล์เส้นผมที่ถูกดึงตรงนั้นออกไปแล้วนั้นจะไม่ขึ้นมาอีก จะไม่มีเส้นผมสักหนึ่งเส้นโผล่ขึ้นมาอีกทันที่อยากปลูกผม เพราะว่ากลัวว่าผมจะล้าน ผมจะบาง หนังศีรษะมันจะชัด การที่ได้ยินคำว่าไม่ขึ้นมาอีก เป็นอะไรที่ไม่ได้แล้วปะ คือมันบ่าได้อะ เออ คือมันจะไม่ขึ้นมา แต่เขาบอกว่ามัน มัน มันจะไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้น ก็ถามหารีวิวเขาว่า เออ พอจะมีรูปหลังจากที่แบบเขาดึงเซลล์ไปแล้วผ่านพ้นไปแบบ สาม สี่ ห้า เดือนให้ดูไหมว่าแบบลักษณะมันเป็นยังไง คือมันไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นทุกคนเขาไม่ได้มีรีวิวในส่วนของรอยตรงนั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาชี้ให้เราดูคือมันจะเป็นลักษณะเส้น มันจะเป็นลักษณะเหมือนผิวหนังศีรษะเรามันจะเป็นดวงขาวๆแบบเล็กๆๆๆๆอ่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันดูแทบจะไม่ออกเลย แต่ฉันมีความรู้สึกว่าในอนาคตอ่ะถ้าผมบริเวณนั้นมันไม่ขึ้นแล้ว แล้วอยู่ๆเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเส้นผมอีก แล้วมันจำเป็นที่จะต้องดึงเซลล์แบบนั้นไปอีก เท่ากับว่าฉันอาจจะแหว่งหลายที่ เก็ตปะ ทำแค่ครั้งเดียว ผลลัพธ์อยู่ได้ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีครึ่ง หรืออาจจะสองปี แต่เธอจะต้องสูญเสียเส้นผมตรงนั้นไป เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นอีกต่อไปแล้ว และราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ในคลินิกที่หนึ่ง เสร็จพอฉันมานั่งชั่งมานั่งเวทดูแล้ว ไอ้หนึ่งเข็มของการย้ายเซลล์ หนึ่งแสน บาทเนี่ย หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย พอเอามาหารแล้ว มันก็พอๆกันกับการทำ พี อาร์ พี เลย พี อาร์ พี หนึ่งคอร์สประมาณ ห้าหมื่น บวก maintain นู่นนี่นั่น รวมเวลาแล้ว มันก็เกือบเกือบแสน แต่ว่าเธอไม่ต้องเสียเส้นผมของเธอไป ผมเธอมันก็ยังเป็นผมของเธออยู่ ไม่ต้องไม่ต้องไปโกน แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าผมมันจะหายไปหรือเปล่า ก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าโอเคในคลินิกที่หนึ่งเนี้ย ก็คงจะเลือก พี อาร์ พี แหละ ด้วย budget ที่เราสามารถจ่ายได้ในในช่วงเวลาสั้นๆ ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันอาจจะทำคลิปออกมาอีกประมาณหนึ่งคลิปหรือสองคลิปเนาะสำหรับการปรึกษาคุณหมอ อันนี้คือคลินิกที่หนึ่ง แต่ว่าสถานที่ที่สองกับสามที่จะไปเนี่ยเป็นโรงพยาบาล ก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันรวมถึงสุดท้ายแล้วจะ เลือกคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ไหนในการดูแลรักษาเส้นผมและหนังศีรษะของเราคอยชมกันจ้ะ